เฮ้ย เห็นอะไรหรือเปล่า ขวาบนนั่นนะตังเรามีห้าแสนสามเลยนะ เราไปซื้อรถกันดีกว่า อยากได้รถมือหนึ่งสักคัน อ่าฮะมาแล้วโชว์รูม โชว์รูมนี่ขายอะไร โอ้ โชว์รูมนี่ขายแลมโบด้วยแลมโบ แลมโบ แลมโบมือหนึ่งเท่าไหร่ แลมโบสองแสนสอง แลมโบที่ มีทุกอย่างยกเว้นเครื่องยนต์ <laughs> เราเป็นรถมอดยังไงล่ะ เฮ้ย มันเห็นเครื่องนะ นั่นนะ มันมีเครื่อง ใครบอกไม่มีเครื่อง <laughs> ไม่มีเครื่อง <laughs> เฮ้ย แต่มันเห็นเครื่องนะ นี่ไง Engine Cover อ๋อ เป็นฝาเครื่อง แต่ แต่ไม่เห็นเครื่องจริงๆ เห็นแค่ฝาเครื่อง เฮ้ย คันนี้โอ้โห เออ อันนี้แจ่ม อันนี้แจ่ม ดูดิ เนี่ย สภาพรถ นี่ขับสี่ด้วย ไง เกียร์ขับสี่ เป็นอย่างนี้นี่เอง เราไม่เคยทำรถขับสี่ว่ะ อ๋อ โอเค ได้เรียนรู้ไว้ว่าเกียร์ขับสี่เป็นอย่างนี้ เนี่ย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  เครื่องมันก็สุดจริงนะ เดี๋ยวดิ ใช้เครื่องตัวเดียวกันเลย ขับสี่อีกไหม ไม่ขับหลัง เฮ้ย เราต้องซื้อสักคันแล้ว ไหนๆก็มาละ นี่รถมอด รถมอด รถมอดมีสองคันในโชว์รูม เราจะซื้อคันที่ดูเป็นรถซิ่งที่สุด คันนี้ คันนี้ดูเป็นรถซิ่งที่สุดแล้ว มี จี ที อาร์ จี อาร์ กับ เอ เอ็ม ซี สีขาวเหรอ น่าจะซื้อเก็บไปสักคันนะ โครเมียมไปเลย ล้อ โอเค นี่หาล้อที่เราชอบกันเถอะ ล้อดาวดีล่ะ โอเค ล้อดาวหน้ายี่สิบเอ็ด ต่อไปก็ล้อหลัง ล้อหลังก็ล้อดาวเหมือนกันหน้ายี่สิบเอ็ด เรียบร้อย ยาง นี่ ให้ดูเป็นรถซิ่ง มันต้องยางอย่างนี้ ล้อหลังก็เหมือนกัน แต่ยางอันเดียวกัน ล้ออีก ได้แค่สีกับล้อเนาะ เครื่องเป็นไงบ้าง ตัวนี้ใช้เครื่อง หกร้อยสี่สิบสาม โอเค ก็โอเค ก็โอเค มันก็โอเค มันก็โอเค ซื้อ คันแรก สองแสน จัดไป ไปกาลาดเลย เป็นไง เสียตังค์แล้วมาถึงเสียตังค์แล้ว <laughs> มาแล้ว ไหน นี่ ครั้งแรกกับการซื้อรถมือหนึ่ง โอ้โห เต็มที่เลยหนู ตอนนี้เครื่องได้มาเป็น อ่า ตัว วี แปด ดี โอ เอส ซี Supercharger เครื่องเดิมไม่แต่ง ยังไม่แต่ง ยังไม่แต่งใช่ไหม ไม่แต่งกัน ดี โอ เอช ซี เหรอ มาเลย สักแค่ไหนกันเชียว นี่ล้อที่เราสั่งมา สวยดี เฮ้ย เดี๋ยว ไปลอง top speed ก่อน ลืม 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 เสียงเครื่องดุอ่ะ โอเค ตัดแล้วตัดแล้วได้แค่นี้แหละ สองหนึ่งแปด เอ้ย สอง สองแปดหนึ่ง ก็มาดิ สองแปดหนึ่ง ยกเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน กด มันเครื่องก็ใหม่ ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับไว้ แล้วก็ ลื้อเลย ลื้อเลย <laughs> ลื้อไปเลย เอาเลย ไม่ต้องลีลาอะไรเยอะแยะ โอเค ช่วงล่างเรียบร้อย ช่วงล่างมันก็แค่นี้แหละ ก็ ข้างล่างออกหมดแล้ว ข้างบน ถ่ายน้ำตัวนี้ ตัวเดียว แล้วก็ เอ้ย อันนี้ด้วย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน โอเค นี้ยกเครื่องได้ ร้อย ทีนี้ก็ขึ้นแท่น ทีนี้เรามาดูว่ามันใส่อะไรได้บ้าง มันใส่ ดี โอ เอส ซี เอ เอ็กซ์ เค กับ ดี โอ เอส ซี Supercharger เอ เอ็กซ์ เค ก็คือเครื่อง น่าจะเครื่อง เอส เอ ไม่มี Supercharge แต่เราเป็นเครื่อง Supercharge โอเค รื้อครับ ใส่ของแต่งให้หมด เริ่มกันเลย เอ้า ฉันจะถอดทำไมวะ ไม่ต้องถอดหมดก็ได้นี่ ไอ้พวกนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนไง เราก็ถอดเฉพาะของที่ต้องเปลี่ยน อ้าว ต้องถอดอยู่ดีนี่ว่า ต้องถอดชิ้นหน้าชิ้นนี้ โอเค โอเค ต่อไปก็ลูกสูบ ต้องถอดข้างล่าง หมด ที่เหลือตรงนี้ไม่มีของแต่งแล้ว
Five minutes later.
ประกอบกัน ซื้อของเสร็จแล้ว ใส่ของลอยๆไปก่อนเลย อ่าเรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่าง ใช่ไหมใช่แหละ เอาเหลืออย่างสุดท้ายนี่หว่า อ่าเรียบร้อยแล้วเสร็จครบหมดแล้ว เป็นไงเครื่องแน่นๆมาใส่กันเลย นี่เครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆเติมน้ำก่อน เติมน้ำมันเครื่อง เอาให้ล้น ต่อไปก็ช่วงล่าง ปิดเลย บวก โอเค ทีนี้เรามาจุดที่หลายๆคนมองข้าม ต้องเอาลงเหรอ ลงก็ได้ มีหลายๆคนไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนปั๊มน้ำมัน ร้อย ทีนี้ก็มาข้างหน้า เสร็จหมดทุกอย่าง ใช่ไหม ใช่แหละ ของแต่งไม่น่าจะมีอะไรใส่ได้แล้ว นอกจากเบรกนะ ไดโน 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 โอ้ยพันสอง เจ็ดเค พันสองแปดแปด เอ้ยสุดว่ะคันนี้เอาสุดว่ะ คันนี้เอาสุดว่ะก็วิ่งแบบไม่ ไม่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 จูนเกียร์ดิ ถอยหน่อยถอยหน่อย ตั้งลำหน่อยตั้งลำหน่อย โอ้ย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  อะยังไงสิ อะยังไงสิ โอ้ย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  โอเค เกียร์นี้ได้แค่สองแปดหนึ่งเปลี่ยนเกียร์กัน ยังไงล่ะพันม้ายังไงล่ะ <laughs> รถพันม้ายังไงล่ะ บอกไปอีกเกียร์หนึ่งความเร็วเกียร์นี้ก็ต้อง สามร้อย สามร้อยสามเจ็ดอ่ะสามร้อยสี่สิบมันอาจจะเป็นรถที่แรงที่สุดเลยก็ได้นะสามร้อยสี่สิบเนี่ย ไม่รู้วิ่งถึงหรือเปล่า ผลประกอบการคือไม่ได้
A few moments later.
สี่ร้อยเอาดิวิ่งไม่ถึงหรอก ไป Apply เอาให้สุดคันนี้เอาให้สุด อุ้ยวิ่งโหดว่ะ อันนี้วิ่งโหดว่ะ สี่ร้อยถึงไหมสี่ร้อยถึงเถอะถึงเถอะ เอ้ยมันต้องสี่ร้อยได้แล้วจะสามเก้าเจ็ดได้ไงวะตั้งลำใหม่รอบนี้ต้องถึงสี่ร้อย สี่ร้อยต้องมาแล้วเมื่อกี้สามเก้าเจ็ดเองนิดเดียวเอง เฮ้ย ไม่ถึง อะไรวะ
Five minutes later.
เข็นไม่ขึ้นเข็นไม่ขึ้น เข็นไม่ขึ้นเข็นไม่ขึ้นเข็นไม่ขึ้นเพิ่มไปอีกเกียร์หนึ่งเข็นไม่ขึ้นนะ เพิ่มอีกเกียร์ เข็นไม่ขึ้นเหรอ มา เข็นไม่ขึ้น เราต้องจบที่สี่ร้อยให้ได้ อีกเกียร์หนึ่งอีกเกียร์หนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยสี่ร้อยไปล่ะ เรียบร้อยเลยสี่ร้อยเลย สบายใจแล้ว ลองตั้งลำเฉียงๆดู แต่สี่ร้อยถึงแล้วสี่ร้อยถึงแล้ว สับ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 เกียร์เออ เออสี่ร้อยสี่ร้อยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิปิดจ็อบไปหนึ่งคันสบายใจนะ เรามีรถที่วิ่งถึงสี่ร้อยเลยนะ เฮ้ยรถไล่สามร้อยไล่สละไปสี่ร้อย แรงม้าอย่างโคเลย ขึ้นไปพันกว่าตัว เอาเป็นว่า คลิปนี้ จบแค่นี้แล้วกันถือว่าพอใจมากกับคันนี้โคตรจะพอใจ โอ้โห อยู่กะลาดเลยหน้ากะลาดเลย โคตรจะพอใจเลยกับความเร็วที่ได้มา แรงกว่าแลมโบอีก แลมโบวิ่งสามร้อยกว่าอีกสิบสองสูบอ่ะ อันนี้เจอโมเข้าไปพันมา โอ้โห สุดยอด torque นี่ดูหกร้อยกว่า ดู power นี่ หลังจากโมไปพันสองร้อยแปดสิบแปดม้ากับแรงบิดอีกอ่า พัน พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดนิวตันเมตร horsepower เอช พี แรงม้า ของเดิม หกสี่สาม เราโมเพิ่มไปเยอะเฮ้เป็นไงไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปพิเศษว่ะ โอเคไปละบายจ้าสี่ร้อยนะ